สบายดีพี่น้องสบายดีมูเพื่อนทีติดตามสองทำวัวไลา่พามวนมือนีกามาพบกันกับบัวไล่เลส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องการมอนีกาทำวัวไล่กับชิมาสืบตอ่อเนาะอันนั้นเฮ็ดหัวบ้านหรือว,ว่าทำบัวบ้านเองเนาะเพราะว่ามือที่ผ่านไปกาา่ะทำวัวไล่ค่ะเหตุการด์อะไรเอารถพี่น้องเบงงิร์เนาะอาจจะจับเลียมเศาใหญ่แต่ว่า เสาทีา่ว่าตัวนั้นการที่ทาำอะไรจับม,อบะนะออมือก่นอนก็ที่ว่าเล่าเนาะทาำอะไรก็จะหายเพียงเนาะไปเบิร์นภาพบรรยากาศยอดล้างคลื่นที่ว่าทาำอะไรในเขตัวบา้านแล้วพี่น้องก็จะได้แก้าเบิรงก,กันเลยพี่น้องเลยพี่น้องพี่น้องก่อนเท่าจะทำการจับเดียมเสาพี่น้องเทาต้องหดน้ำ ไอดบลบอกด้วยว่าดินจีที่ห้ากอเสเ้าเนี่พี่น้องให้มันอิม่มโตที่สุดหนึ่งเนาะให้มันอิม่มโตที่สุดแล้วพังเท้อพี่น้องที่เบิ่งอยู่กับไปยังจังหดน้ำอะไรเพราะว่าเ้าหพดน้ำนี่เพื่อให้ยดบอกมันเปียกเลยอให้มันกึนน้ำเนาะให้มันอิมน่มหนาใมันกืนน้ำแลวกะบัดเวลาเา้าโบเวลาเขาจับเรียมแล้วอ่า ปูนนะ่ะมันจะจับกับยิบบอกด้วยว่าดินจีที่ฮ่องกงน่ะฐานห้าโบน่ะมันจะปูนมันจะบบจับนอกเหนือะจับมกกันกจะจับสาเหนือๆย่องขันต้อนก้านที่เ้าจะโบกเราหเหาก็ต้องผสมปูนแห้งตัวนี้ใน เป็นแบบผสมปูนปูนปูนพงหรือว่าปูนแห่งใส่กับซรายนะเพื่นปูนปูนสดนะเนี่ยปูนที่ว่าเขาซื้อแา่ข้างเข้าไปเขาผสมเจ็กทรายกับตามมาทานพี่น้องตามมาทานของที่คนละโบไว้ในสอบปูนนะพี่น้องเนาะหรือว่าสิบสามขู่ตัวสอบนึ่งนีะพี่น้องสมเพื่อให้มันได้ปูนแห้งแล้วพี่น้องอาจจะถามาปูนแห่งตัวนี้เนะเอาไปเค็ยงยังพี่น้อง าจะเอาไว้ใส่แบบไมลาเขาจับเรียมนะเขาจะเอาปูนแหงตัวนี้ใส่เพื่อให้ปูนมันแหงโตไว่ไขอ้อคือเนาะไปเบิง้งเตืมนะหลังจากจับแต่ละไล่ไทั้งหมดจะอธิบายเติมมาปูนแหงตัวนี้นาทีใส่ง,งานนั่นะใส่ง,งานคืเนาะอ,อันนี้มันทำอะไรก้าเกี่ยมปูนแหงไม่หรอกันพี่น้องสำหรับปูนแหงที่ห่อก้า,กาเกี่ยมนะเพื่อให้มันมั่นใจนะ ก่อนเขาจะเอาไปนั่มใสเขาในการบัเขาต้องหอนก่อนกระไดพี่เนาะหอนเสียงเคี้ยวที่เขาซื้อจากหาดทั่วไปพนนะะ after, ี่เ er นาะหอนฮอเถ้อว่างไห้ไม่มีกาพี่เนาะไม้ไม่มีกาไม้ไม่มีแหนเนาะหอนแต่เวลาเขาเอาไปเห็ดมันจะเห็ดหายห่อนั่นเห็ดง่ายเลยพี่เนาะพี่เนาะเขาบอกแมนกากพี่เนาะถ้าบอบหอนมันจะเป็นกาเลยนี่แต่เวลาเขาไปบัมันเห็ดหายห่อนั่น อยู่ยาเลยเนาะองค์กรปูนที่เอาเจ้าไปจ้าเบลี่ไีเนาะติมอันนี้เป็นปูนหนึ่งคู่ปูนที่เอาแกะออกจากสอบนะครับพ้องใช่หนึ่งคู่พี่น้องเนาะปูนหนึ่งคู่พี่น้อง ขามาผสมแตครับส้หนึ่งคู่พี่นนอะปูนหนึ่งคู่ข้ามาผสมแตคกับส้หนึ่งคู่ขาจัสมใหมมันเข่ากันอันนี้เป็นปูนที่ขาจับเรียงด้วพี่นาะกอปูนที่มผสมจับเลี้ยงคันเบาอีกอย่างนึง่งเขาเอืนว่าหนึง่งหนึ่งเนไหพี่นนองเนาะไส้หนึ่งคู่ปูนหนึ่งคู่เขาเอืนหนึหนึ่งเนาะสมข้สมใหมมันเข้มเข้มกว่าที่ข้าเอาไปบวเอาไปก่อ หาเอาผสมเค็มในเนี่ยะมันจะเห็ดให้ตานแหงตัวของปูนั่นซะพี่เนาะเดี๋ยวเ้าจะผสมให้มันเค็มเนีเวลาเขาเอาไปโบกมันจะเห็ดให้ปูนแหงตัวไวเนาะคนเข้ากัน จากเขาผสมปูนหรมันเขากันเน้่ยเขาเอาหนานใส่ได้พี่เน,นาะหนาใส่ก่ะสมมันเขากันจะหนานท,ที่สมเหากะบ,บอกหายสมแล้วเกินไปนะพี่น้องเพราะว่าเขาไปจับเหลี่ยมเนาะสมทำแบบหายมันเป็นลักษณะแบบเหนียวแบบขึ้นตี่น้อง ถึงผู้ที่กำลังเกี้ยนเห็ดหัวบานใหมท่ที่วไหลเนาะหัวไหลกะลองพิดลองถือดืวยกันพี่น้องเอ้ยเก็บกรรมเอาเห็ดเทียนของผูน้นเครนเคยเห็ดแต่แกล้ามากต้องเห็ดเบิ้งพี่น้นอง กันแล้พี่นนาะนี่จวันซื้อแบบพมา่านไหพี่เ้องเวลาห้าตักขึ้น,นมันอยู่ในระวงพม่าหมามันมหมายมันแล้วเกินไปหัะมันเลอะไม่ถก่อนห้าสี่สการจับเรียมาตรองป้ายซสมันตัเรียมก่อนนะ จูสุด um, sure, ุดเสทีว่าเราสีตาเรียไปเรื่อย่พอนนนะนไปเรื่อยคืนตามเรียมมั้ยนะพี่น้อง ขึ้นตามเรียมที่ตัวเท้าจะจับไหนกันขึ้นขึ้น,นหลัมันเต็มเรียมแล้วเป็นตัวเนาะเต็มเรียมที่เทาจะจะจับ ตอนนี้ทั้งว่าอไรกัขึ้นปูนกัพี่น้องนี่เหาขึ้นปูนจซเลี่พี่น้องนี่ขึ้นปูนขึ้นมันเต็มเรียมเต็มเรียมที่เหาจะจะจับอะไรพี่น้องนี่เนาะขึ้นปูนนี่น,นี่ภ้างล่างเหาขึ้นปูนเซเลี่ยมมันเต็มเลี่ยพี่น้องนี่แล้ว อันนี้เสนอแมนปูนปูน,ปนแหงที่ว่าทงว่าไ,ไรได้เกี่ยมไว้นี่พี่นอ้องอย่าร้ายคนเป็นนะอาจจะถามมาอ่ะว่าไรคือใสปูนแหงเพราะว่าเวลาเขาใส่ปูนแหงนี่แมนเขาจะเห็นเห้ปูนที่เขาขึ้นไม่แหงตัวไว้นี่พี่นอ้องแหงตัวไว้เลยครับบดเสียเวลาเขาเนี่เนาะปูนแหงใส่ถ้าใส่ตามที่ว่าต้องเขาขึ้นเลยพี่นอ้นองแสดงเขาทาปูนแหงใส่แล้ว ปูนเปียกมันจะดูดปูนเปียกมันจะซึมเข้าไปในปูนแห้งเดีย๋ยวมันจะเห็ดให้การแห้งโตของปูนอันไวเขากับเสียเวลาเขากับไหวขึ้นแล้วเนาะภายลังเข้า ปูนแล้วพี่น้นงเขากะชุดเาพี่องนี่ใส่ระดับกับน้ำเที่ยงนะพี่อนเนาะน้ำเทียงน้เงนสามเรียมพี่น้อาอาจารสามเลียมแปะใส่ใส่กะนำเทียงนี่พี่น้อาน้ำเทียงที่เขาเตรียมมา แต่ใส่ข้าวจะบาดบึงมามันจะได้น้ำเทียงบอ่อเป็นต้นท่าได้น้ำเทียงข้ากะเริ่มคืน,นปูนเลยตอนวน่าไรอาน้ณ์เทียงใส่ก็ถือว่ามันไดหลเบี้ยมไหลเป็นต้นปืนไปตามสามเบี้ยมที่เขาเตรียมมา อยเ็ดพี่น้องเลักจาอยเห่าเาขืนปูนเต็มกับไม้สามเหลี่ยมที่เห่าเกลียมมาแล้วครับคือเกาพี่น้องปูนแห้งปูนแห้งทาใส่เพื่อว่าให้ปูนที่เห่าขืนมันแห้งโตไวเพื่อนั้มันได้เหลี่ยมเลยพี่น้อง ว่าเขาไปทาปูนที่เขาขึ้นแห้งกันค้าง,งจะใส่เวลาแล้วสามสิบนาทีหาือนพอเนาเท่อเาอาปูนแห้งใส่แนวนี้ถ้าจะบริทาพี่เนาะนใส่บ่หอดพ่อสองสามนาทีกะมันก็ะซมามาทำเรียมได้ไว<ป>พี่เนาะ เนี่ยวเตรียมเจ้ามต้นนคตัวดเหมืเน้ามาได้ห้ามปาหม่มือประทัดจะอ่างคูเกืือมันเนียนเลยย่างเี้มันเนียนดเดียวเกลอมนาเบิรงนัล่งสอน จะเป็นเลียมลยหนือจากจบบเขาจบเรียมหันเข้ามากลับขึ้นน่เนาะว่ามันมีสองขางน่อนาะ เติมปูนแทนปูนเติมใช่วางงานประการขามเด้เราสามารถเท็ดผู้เดียวได้เป็นหรอเพราะว่าเหากะขคอยเห็ดไปเด้ปูนเ่าก็สมโบราณสมเตียง พ่อมาสีต่อขางร่มว่าเสา,ากบับเงี้ยอยู่ประมาณสองเมตรเสาเอาเหยื่อทะลุเครื่องเนี่ยเอาเบิ้มทะลุ่มต่ออีกร่มก็่ายกัน้นกัี่น้องจับคือกันแทะใส่เข่ากันเทียงแทะใส่เบิ้มใหญ่บ่อกระตุกสกร่างก้ามแลมันเทียง này thì không đó nó thì không nó không cả bắtออก đi còn lại cũng ยืมงินงกับสาสุดกับพ่มาณ้าที่ประมาณสิบานะที่ททททกกเ้าไปเนาะ,ะ,าะ,ะ,าะ,ะ,าะมีาะการเข้ากับคัดก็เขากับคณดเองคอยดูแลจะับคะนดนไรนแต่เ่าเห็นได้เรื่อยกับ่ะสิ่งเองนดเองปุ่นเรื่อยเต็ม กแทนปุ๋ยเปลี่ยนเนาะโ้าไปเรือจะุณซื้อมาอ้มันคุ Nhà mấy cái hết. nha mấy cái hết. Nhà mấy cái hết. Nhà mấy cái hết. hết. Nhà นี่เนาะแล้วหน่องเมืองคืนคือว่าแต่เระทึงลงมาหาลุมคือว่าเรียยนี่แล้วงด้ยพี่น้องเอามาเสกเติมเนาะมาพี่น้องมาเสกเติมมามันได้แล้วนะบ่อเนาะคือว่าน้ำหน้านำยกกลางคือว่าได้เทิงเมืองเนาะ ที่มาได้ข้างนในบ้างเนาะพี่น้องอนที่มาได้เสร็จเรียบเรียมนี่พี่นอ้องเฮ้ยพี่น้องมาเสียบต่อข้างเลยเรียมข้างเบื้องนี้พี่น้องข้างเบื้องนี้มีอุปสรรคหต่วหนึ่งพี่น้องนี่ซื้อกับเรียมกับผู้ดีมันจะมีเล็กเนาะเพราะว่าทำอะไล่เสียบเล็กไว้ เพราะว่าเล็กเล็กตัวนี้แม่นเท่าจะจะใส่บอลโตยึดประตูนี่พี่น้องบอลยึดประตูบอลบอลบีกประตูใหญ่เนานะนี่เล็กตัวนี้แหละปุ่นี่ย่กับเบี่ยมเสาเลยพี่น้องอุปสรรคหนึง่งแหละครับมาเบิ่งต่อพี่น้องเนาะมาเบิ่งต่อว่าทำอะไรสิมีวิธีแก้ไขในอะไรสำหรับเบียมนี่เนาะ หนากได้นพราะมันมีเล็กทำอะไรเสียงล็กว่าเกิดแคปโตหยิตประตูกำลังใจแล้วครับวจับเรียวแหละดแลครับทำอะไรกันสิปิดประตูใหญ่ ยงอยู่มฮ้ยงตอบนอนเรียนอะไรที่เกะใครได้เพราะว่ามันมีเล็กเดหน่อยตัวอะไรเสดงตัวขาเล็กไม่เล็ก ตัวว่าอะไรเสียไปหยิดประตูไงประตู่ตตจ้าออพีอ่อ่าสำหรับ การจับเหลี à, à, lay, ่ยมเสาเสาที่สองเนาะของเสาหัวบาทเนาะเสาใหญ่หัวบาทของว่าไรกะกาที่ว่าถ้าว่าไรจับการสำเร็จบดสีเสาอะไรเปล่าบดสีด่านสีสี่เหลี่ยมอะไรจับเปล่น้องะดีถ้าว่าไรก็จับแล้วบดสี่เหลี่ยมเนาะเหลี่ยมคางเบื้องเล็กกะจับเรี่ยมหล่ออะไรเปล่าเนาะ นี่พี่น้องเตรียมเตรียมตกค้างเบอร์เล็กที่ว่ามาไล่แต่ว่าอุ่นเสาว่ห้องสีเย็ดพี่ที่ใดๆพี่น้องมันก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องเนาะเลขสองเศษนี่แมนเขาจะใส่ทางวมาไล่จะใส่อันนั้นตัวยืดบัดเวลาเราไขประตูนี่อตัวยืดประตูใหญ่นะพี่น้องเนาะมาไล่ก็ใส่สามยานเลยที่ว่าเตรียมเสามาไล่ก็จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยสี่สี่เหลี่ยมนะพี่น้องเนาะนี่ สิ่งมีประมาณมนี่ได้พี่น้องเนาะสำหรับการจับเหลี่ยมหัวปลาไหลนี่พี่น้องให้ดีวิวขึ้นให้พี่น้องเมืองว่าเหลี่ยมเสาที่หัวไหลจับเลยมันสวง,งามอยู่บ่พี่น้อง <c oughs> สร้างใหม่อยู่หรอเอ้ยเกตเองหเหลี่ยมขางพี่น,น้องเนาะ ให้เบิ่งเป็นข้างไปการสำหรับการจับเลียมทำมออะไรอ่าในคลิปนี้กัสีมีประมาณนี้ได้พี่น้องเนาะแต่กาไปเบิ่งกันในคลิปหนาพี่น้องเอ้ยทำมะไรกัสีโบกต่อแล้วบ้างนี้เนาะไอเบิ่งในคลิปหนาเนื้อหนาเนี่ยทำมะไรสีโบกบ้างนี้เพราะว่าเขาจับเดียมแล้วเนาะวันนี้เขาสีโบกบอ่อมันเต็มบอ่อมันเต็มไปเนาะตัวนี้เนี่ยทำอะไรขีดไว้พี่น้องข้างน้าผึ่ขีดไวประยะยานปูนบ่จับได้พี่น้องเนาะขีดไว้ เดาให้คิดว่าการที่ทำนีได้เพี่น้องเนาะพี่น้องเขามาเบิ่งแหลกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทำมาไลค์ได้เพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแห้งใจให้มาไลค์ห่างคลิปใหมไม่เนาะให้พี่ให้น,อหน,หนอ้องให้โม่ใเพื่อนที่เขามาเบิ่งมาไลค์วัออนนี้เอาสำหรับคลิปนี้สบายทำหนีเพี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปหนา้ากันแล้วกันพี่น้องเนาะบายบายพี่น้องบายบายบบาายยพี่น้องบายบาย